คนที่มีความรู้เท่ากันเนี่ยคนที่มีความสามารถมากกว่าเอาไปก่อน คือมีทักษะมากกว่า คนนั้นเอาไปก่อน ความรู้เท่ากันความสามารถเท่ากัน ใครมีคุณธรรมมากกว่ากัน คนนั้นเอาไป เราเนี่ยเหมือนเรือลำหนึ่งที่มีความรู้มีความสามารถ แต่ถ้าไปผิดทิศผิดทางแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จนะลูก ไม่ประสบความสำเร็จ ความรู้ความสามารถทักษะของเราที่มีอยู่มันต้องไปถูกทิศถูกทาง มันถึงจะประสบความสำเร็จ ความรู้ความสามารถคุณธรรมเท่ากันแล้วมันมีอะไรมาวัดอีกมากมายเลย กิริยามารยาทใครรู้กาลเทศะมากกว่ากัน อันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยที่จะมาวัดกัน พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมคือการกระทำผลของการกระทำเนี่ยเขาบอกว่ากรรมส่งผลในทันที ส่งผลในเวลาต่อมา ส่งผลในเวลาต่อมาอีกพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าต่อมาอีกนานๆแค่ไหน อาจจะข้ามภพข้ามชาติก็ได้ แต่โลกปัจจุบันเนี่ยไอทีโทรศัพท์โซเชียลมีเดียการรู้เท่าทันกันทั้งโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นไวมากเลย ใครไปทำพลาดท่าเสียทีมีกล้องหน้ารถมีมือถือทุกคนเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลส่งไปให้คนทั้งโลก รู้ได้ในแค่เสี้ยววินาทีใช่ไหมเดี๋ยวนี้แค่เสี้ยววินาทีก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้น่ะกรรมที่ส่งผลในทันทีเนี่ยมากกว่าเก่านะ เดี๋ยวนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยไวขึ้นกว่าเก่า วันนี้มามอบทุนการศึกษา นี่คือคนเก่งนะลูกขนาดอยู่ในสภาพแวดล้อม หรืออยู่ในสภาพครอบครัวที่ ไม่เทียบเท่ากับคนอื่น แต่หนูยังสามารถสร้างคุณสมบัติสร้างโปรไฟล์ มีคุณลักษณะมีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขที่จะได้รับทุนนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ หนูประคับประคองตัวหนูประคับประคองตนในสภาพแวดล้อมที่เรา อาจจะขัดสนฝืดเคืองกว่าคนอื่น แต่หนูสามารถรับทุนได้แล้วเดินต่อไปในอนาคตได้นะถือว่าหนูเป็นคนเก่งของที่นี่นะเพราะนั้นเพื่อนฝูง นะขอให้ปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อนเรา นะ เด็กนักเรียนหลายๆคนที่นายกสัมผัสมาเนี่ย เวลาก้าวพลาดไปในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องนายกเป็นตำรวจมาก่อนเนี่ยเคยเจอเด็กเยาวชนที่เสพยาเสพติดอะไรกันทั้งหลายเนี่ยเวลาไปถามปุ๊บก็จะอ้างข้อจำกัด อ้างสภาพปัญหาทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน คุณพ่อเสียชีวิตเหลือแต่คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีอยู่กับปู่ย่าตายายเนี่ยทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะลูกอย่าไปอ้างว่าสภาพครอบครัวเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ทำให้เราเกกมะเหลกเกเรไม่ใช่นะลูกอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น จะมีพ่อไม่มีแม่จะมาอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่แยกทางกันปู่ย่าตายายอย่างโน้นอย่างนี้ ยากจนข้นแค้นสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราไม่ได้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเลยอยู่ที่ตัวเรามั่นคงแค่ไหนใช่ไหมเรารักที่จะเดินไปในเส้นทางที่ดีงามหรือไม่นะอยู่ที่ตัวเรา
พวกเราสัญญาว่าจะนำทุนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสำหรับหนูจะนำไปใช้ในการศึกษาต่อ ในสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ และหนูสัญญาว่าจะนำความรู้ที่ได้มาดูแลและพัฒนาบ้านเกิดของเรา และยกระดับความเป็นอยู่ของคนในชุมชนต่อไปค่ะ
โอเค
ขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ได้แล้ว ได้แล้ว
เยี่ยม
จะพัฒนาชุมชนก็มาอยู่รพสต
<laughs> ค่ะ
<laughs> ได้อีกแล้วหนึ่งนะไปอยู่รพสตได้ลูกนะเดี๋ยวพิจารณาทุนต่อเนื่องนะท่านผอ.เนี่ยทุนต่อเนื่องระดับอุดมศึกษาเนาะ